ยินดีต้อนรับสู่ช่อง wartechzone แหล่งรวมข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและระบบป้องกันภัยจากทั่วโลกที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้านยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของจีน ที่มีการพัฒนาเวอร์ชั่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก กับ DF สามสิบเอ็ด หรือดงเฟิงลบสามสิบเอ็ด ขีปนาวุธข้ามทวีปแบบใช้เชื้อเพลิงแข็งที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของจีน DF สามสิบเอ็ด หรือชื่อเต็มว่าดง เอฟ อี เอ็น จี สามสิบเอ็ด เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีพิสัยยิงไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร มีความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หนึ่งหัวแบบเดี่ยวหรือในรุ่นใหม่อาจบรรทุกหัวรบแบบ MIRV ได้ถึงสามหัวโดยแต่ละหัวสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างเป็นอิสระ เวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบหก นี้คือรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงใหม่ล่าสุดโดยถูกเรียกว่า DF สามสิบเอ็ด อี ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก DF สามสิบเอ็ด เอ ที่ใช้มานานหลายปีจุดเด่นของรุ่นใหม่คือระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น การป้องกันการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้าน และมีโครงสร้างที่เบาขึ้นแต่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมกับระบบเคลื่อนย้ายที่คล่องตัวมากขึ้น ทำให้สามารถยิงจากตำแหน่งใดก็ได้บนแผ่นดินจีน DF สามสิบเอ็ด อี ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบสามท่อนใช้เชื้อเพลิงแข็งทั้งหมดทำให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเตรียมระบบนาน จุดนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้เวลานานในการเติมเชื้อเพลิงก่อนยิง ซึ่งอาจทำให้ถูกโจมตีเสียก่อน ในแง่ของระบบบรรทุก DF สามสิบเอ็ด อี ถูกติดตั้งหัวรบแบบใหม่ที่สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของประเทศคู่แข่งอย่าง ที เอช เอ เอ ดี และ อี จี ไอ เอส ได้ดียิ่งขึ้นและมีระบบปล่อยหัวรบแยกอิสระที่ทำให้โจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ในระยะเวลาสั้นๆในด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด ถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในสามเสาหลักของกองกำลังนิวเคลียร์จีนร่วมกับขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำอย่าง เจ แอล สาม และเครื่องบินทิ้งระเบิดเซียน เอช ยี่สิบ โดยเป้าหมายคือการสร้างการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์แบบตอบโต้ได้ทันที ไม่ว่าศัตรูจะโจมตีด้วยวิธีใดก็ตาม สำหรับราคาของขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ในตลาดการผลิตอาวุธระดับสากลมีการประเมินไว้ว่า หนึ่ง ลูกมีราคาประมาณ สิบห้า ล้านถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับระบบหัวรบและระบบสนับสนุนที่ติดตั้งร่วม โดยการจัดซื้อในลักษณะเป็นระบบจะรวมถึงรถบรรทุกปล่อยขีปนาวุธ ระบบควบคุมการยิงและอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดซึ่งอาจทำให้ราคาพุ่งสูงถึง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อระบบหรือประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทไทย แม้ว่าราคาจะสูงแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนในด้านความมั่นคงของประเทศอย่างมหาศาล เพราะขีปนาวุธเหล่านี้มีบทบาทในการป้องกันภัยเชิงยุทธศาสตร์ และสร้างอำนาจต่อรองในระดับโลก จีนถือว่า DF สามสิบเอ็ด เป็นตัวเลือกหลักในกรณีที่ต้องตอบโต้การโจมตีนิวเคลียร์ และยังแสดงให้เห็นว่าจีนมีศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารในระดับที่สามารถแข่งขันกับสหรัฐอเมริกาและรัสเซียได้อย่างเต็มตัว ในเชิงเทคนิคขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด อี ใช้ระบบนำทางด้วย อินเอ เชียลอร่วมกับ จี พี เอส แบบจีนหรือที่เรียกว่าเบดูซึ่งให้ความแม่นยำในระดับไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรจากเป้าหมายระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในก็ถูกอัปเกรดให้สามารถรับมือกับสัญญาณรบกวนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนมากขึ้นในสงครามยุคใหม่ การนำ DF สามสิบเอ็ด อี ออกประจำการในปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นสัญญาณว่าจีนกำลังปรับยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ให้ทันสมัยมากขึ้นและพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในภูมิรัฐศาสตร์โลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจากหลายปัจจัย ในภาพรวมขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด รุ่น สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธที่น่ากลัวในแง่การทำลายล้าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน ที่สามารถพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีประดับแนวหน้าของโลกได้ด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้จีนมีอำนาจต่อรองและบทบาทในเวทีโลกเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หากคุณคิดว่าขีปนาวุธ DF สามสิบเอ็ด รุ่นใหม่ของจีนนี้จะเปลี่ยนดุลอำนาจในโลกอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยและอย่าลืมกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือสคริปต์เพิ่มเติมของขีปนาวุธรุ่นอื่นๆบอกได้เลยครับ